สบายดีค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีเด้อ
จ้ะ เพิ่งกินข้าวเสร็จกันค่ะแซ่บแซ่บมื้อนี้แม่ลาบลาบหมักจองนะคะ พี่น้องเบาสุกก้อยกุ้งให้กิน แล้วก็ครูจอยก็ผัดกะเพราค่ะพี่น้องค่ะผัดกะเพรากับหน่อไม้แซ่บๆกินแซ่บจากมื้อเช้านะ
แม่น ให้แขกร่างสวยเนาะพี่น้อง
กินแล้วก็
โอ้ย
ให้แขกล้างถ้วยเด้อ
<laughs> ล้างซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ
นี่เอาตั้งไปให้นั่นแน่หน่อยนี่ตั้ง
ว่าเป็นยังคะแม่
มันจะปวดขา
เมื่อเช้านี้ฝนก็บ่ตกเนาะพอดีนะใครได้
ตกหน่อยหนึ่ง
ตกหน่อยนึงอย่างเมื่อคืนนะนอนปอแปะปอแปะอยู่พี่น้อง
ดีจ้า
ไปบ้านจะก็ซื้อบ่
เออเดี๋ยวข่อยสิอันนี้ดอก
อืม เออ
ไม่ค่อยสิเชื่อหรอก
กินข้าวแล้วก็ล้างถ้วย
กินข้าวแล้วก็ล้างถ้วยแล้วเราก็กินอีกแล้วเราก็ล้างอีก
ตอนเพลนี้กินอย่างอีกต่อ
ตำส้มแล้วเนาะง่าย
แกงเอาใหม่ว่าเลยตำส้ม
ได้เบิดแกงหน่อไม้ตำส้มก็ได้เนาะเมื่อวานนี้ตำส้มก็แซ่บแซ่บพี่น้องปูดองพอสุกเห็ดปูดองเอง
แม่น
ได้กินแบบกินปูดองขึ้นจมูกเลยนะปลาร้านัวนัวพี่น้องปลาร้าแม่
แซ่บบ่ดี
บ่อยากเอากลับบ้านเนาะปลาแดก
โอ้ยมันนี่เอาขึ้นเครื่องได้ทีละ
ปลาแดกเอาขึ้นได้อยู่บ่
บ่ได้เด้อเว้ย
เอาคือว่าซั่น
มันเป็นน้ำ
เขาบ่ให้เอาของเปียกขึ้น แต่ว่าเนาะ
แมน แมนมันเป็นน้ำก็เลยว่า ใจหนึ่งก็อยากขับรถใจหนึ่ง
เป็นหยังเขาจึงบ่ให้เอาของเปียกขึ้นรถขึ้นเงินมันสิตกบ่
มันเป็นน้ำไงมันเป็นของเหลวไงของเหลวมันไปทำปฏิกิริยากับบนเครื่องประมาณนี้นะว่า
อ๋อคือพ่อเนาะ
ขนาดน้ำเรายังกินได้เว้ยอยู่บนเครื่องอะเนาะ
เนาะน้ำยังกินได้
เออ แม่นน้ำยังกินได้ห้องน้ำยังมีน้ำแต่เขาคือบอกให้เอาไปก็ก็จักคือกัน
ขยันเคี้ยวพะนัก
เออเขาย้านเครื่องเขาหนักบ่
เขาประมาณว่าเขาเอาน้ำถึงชั้นนี้เครื่องมันบ่ตกเนาะเขาคำนว่ณจังซี่นะต่อคน
แม น แม่ก็ยิ้มเปยๆโอ้ยยองอีกแม่ก่อนพี่น้องแม่บ่สุกงามงาม
เออเอา
งามจ้ะ
ตั้งนี่ดีใจ
น้องน้องน้องสายปานก็จิ้มลิ้มพี่น้องหน้าผากอันเดี๋ยวนี้เข้ามาฮิตเนาะเฮ็ด หิดหิดเห็ดหน้าพากนะ
อืม
ใส่ปานบ่ต้องเฮ็ดเลยพี่น้อง งามโบ๊ะ
เฮ็ดหน้าผากค่ะบ่ให้มันเติ้นเติ้นออกมาหาบ่
เออเออเออเติมเติมน้องหมาใส่ปานบ่ต้องเฮ็ด
โอ้ เออสายป่าน
ใส่ปานมีเต็มเลยอะ
เกิดมาในช่วงที่เขาฮิตหน้าผากเถิง
เออ
เขาไปสีได้บางคนอยากได้เนาะ
โอ้
แมนเออเออแพดแลนด์บ๊อบบี้แพดแลนด์พี่น้อง
โอ้
อันนั้นแตก โอ้
เอออย่างไข่เลยเว้ยกินยาลุกได้เซ้ยเลยอะ
อืม
ไปต่อได้เลยนะเนี่ย
อยากให้ปลาดุกปักแต่ที่สิมีได้คลิปหนึง
สายป่านสวยแต่เด้นี่เนาะ
ดูบ๊อบบี้นะ เมื่อวานนี้ก็ยายเอาตำรวจมาจับพี่เมย์มือนี้ก็อีให้เอาปลาดุกสิทธิ์พี่เมย์
บ๊อบบี้มันเป็นจังได
เออ
เอาได้คลิปหนึงแต่โอ้ยปลาดุกปลาดุกปักสิมีเอง
บ่พอ
เออ
ใส่ที่ปลาดุกฟางเหรอ
นี่บ่ได้ปวดปานใดดอกพี่มี
โอ้
ลองเบิ่งแหม
เจ้าล่องก่อนมาสิ
เออลองเบิ่งก่อน
ให้บ๊อบบี้ล่องก่อน
ทีนี้บ๊อบบี้ไปไทยพี่เมย์ก็เอาตำรวจมาจับบ๊อบบี้นะอื
อืม
ม
เออ
ที่เอาขึ้นรถไปแล้วเลยพี่น้องนี่นะ ทีนี้ให้เอาปลาดุกสิทธิ์พี่เมย์ตีพี่เมย์เอาปลานี้เลยล่ะปลาสวายสิทธิ์อะ
เออ
อืม
เอาน้อยหนึ่งเด้อบ่ต้องเอามาหลาย
อันใด
บ่อยเห็นไหม
ก่อยติเออเสร็จแล้วได้พี่เมย์ไปซักผ้าแล้วก็อันนี้ไว้ก็ทำซักกางเกงไหนแบบนี้นี่แหละ
เท่าไหร่
ใส่อันนั้นที่จะดูสักผาด้วยค่ะคงบ่ได้เลย
ว้าหน่อยเดียวนึงไป
อืม
ซักแล้วก็ค่อยอันนี้เอา เออเป็นตาหักจังหัวอินเดียอันนี้ไว้เอาไว้ล้างคือเก่า
อืม
ตักแล้วก็ใส่เครื่องปั่นให้มันแห้งไปตอนนี้เดี๋ยวเอาขึ้นไปห่วมข้างบนเลย
อืม
เดี๋ยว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 
เป็นปลาดุกนี่
ก็มีปลาดุกนะเนาะยองขายขึ้นไปหงอมข้างบนเด้ออืม
เออ
ความมาอีกนะอื้ออื้อพี่น้องความก่อนมองนี่นะเห็ดเห็ดกินกันนี่นะ
เฮ็ดกินเฮ็ดจาก
บ้องเห็ดกินเห็ดยาขวางไหมนะ
บ้านเฮาปีเอิ้นบ้านเฮ็ด บ่ฮักบ่ล่ะ
บ่กระมังค่อยให้อันนี้ใส่ไว้บ้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดยากพี่น้องค่ะเป็นไงอันนี้ก็งอมไว้เอ้าเอานั้นมากวน
เออเอาพ่อยบ่
เอาเอาฟอยล์มา พี่น้องอันหอยเมื่อวานนี้เนาะบ๊อบบี้ซื้อหอยอันนี้มา เขาเรียกว่าหอยแต่
อือ
บ้านฉันเหมือนจะเป็นหอยทากเลยนะ
แม่นคนกรุงเทพเพิ่นว่าคนไทยเพิ่นเอิ้นว่าอันไว้ท่า
หอยทาก
แต่ว่าบ้านข้อยเอิ้นให้เรือสุกเลยล่ะแต่ซิมนะบ่ล่ะ
ยังบอกล้าซิม
ซิมนะแม่ล่ะ
บอกล้าซิม
บ่สิมาว่าประกาศจังได
พี่น้องบ๊อบบี้ก็อีให้ซิมเหมือนกันแล้วนะโหดเด้อเอาตั้งกล้องดีๆก่อนพี่น้องค่ะเฮียเบิ่งเอาเถอะ
ซิมเป็นหยัง
อีให้พี่เมย์กินนะเสือว่าเด้
ซิมเป็นหยังนิดหนึ่ง
นิดนึงนะ
นิดหนึ่งนะ
เออครั้งแรกในชีวิตห้อยอะนะ
ซิมเป็นหยังพี่มี่จักก็ได้แซ่บจานไหมคนนี้
เดี๋ยวจำอีให้สิมห้อยอันนี้
ชิมจะเป็นยังไงพี่มี่
มีจะจิ้มหอยครั้งแรก
อืม
เอาขอสิตัดแต่หัวแสบๆให้จ้ะ
เออเอาแต่หัวมันให้เราลองสิ
อืมอืมอืม
หืมสม
ดูพี่มี่
อืม
ซิมซิมเป่ากันนะมันสิฮ้อน
ลองเบิ่ง
ครั้งแรกเลยพี่น้องจักว่าห้อยไหมนะ
เออป่าเขาสิไปเลย
อืม
เป่าก่อนเป่าก่อนอย่ามันฮ้อนเออน่าเป็นอีสังแต่สีคมๆจะนิดหนึ่งก็ได้แสบเอาออกก็ได้เดี๋ยวจะบอกอืมเฮ็ดโทษพี่มี่อีกนะโอ้ขอโทษนะคะ
เรากินอะไร
กินบ่ได้พี่น้องกินบ่เป็น
กินบ่เป็น
กินบ่เป็น
เหมือนเบื่อ
ยันพิษนำนะอืมคมจัง
มันอยากหาก แม่มันสิขมแนวนี้
อืมคมจังพี่น้องค่ะ
ขมแห้งๆคันคนบ่เคยกินนี่ขมขมโลด
ขม คมจัง
แผลพี่น้องเอ้ย
อืมปัจจุบันข้อยนี่ชินเนาะพี่น้องกินกินหลาย
กินแล้วอืม
เอาไม่เดี๋ยวบ้านหน่อย
มันคมค่ะพี่น้องค่ะ
ขมเด้อพี่น้องหอยอันนี้มันสิบ่มีรสชาติขม
ของกู
แต่ส่วนน้อยได้คนสิมักส่วนหลายมีแต่ผู้เฒ่า
แท้บอก
แม่น
แต่ก็มาก
คม
ส่วนคนบ่เคยกินคันวัยรุ่น
เบิ่งค่ะกินเอา กินเอา
วัยรุ่นสมัยใหม่นี่
เห็นเขาอยู่ปะ
อือ
กินบ่ค่อยเป็น
ใช่อะ
เออ กิน กินบ่เฮ้ยแต่บ่สุกก็กินจนมานึง
จุกมาไม่มากินจุก
กินหยัง
หอย
เฮ้ยมากินมึงอย่าออกขึ้น
โทรศัพท์ไปใช่ปะ
ได้เอาอันนี้มาเสร็จนี่เดี๋ยวจะไง
ใช้เชือกโทรศัพท์อ๋ออยู่ตรงนั้นหอยหยังหอยเดือ
บ่หอยใช่ไหม
มาแล้วอิ่มละ
อิ่มแล้วบ่
ครับ
โอ้ยแสบๆไปเลยแบบนั้นเลยจุกบ่ได้บ่ได้บ่ได้จุกมันจุกแต่มันสิบ่แห้งซื่อๆเนาะ
อะ
มันบ่แหมมันมันอยากขมได้
แม่น ต้องมันแห้งๆบ่
มันบ่แห้งหั่นบ่
แม่นถ้ามันแหมมันสิบ่ขม
เออ ต้องมันแห้งๆบ่
แม่นครับ
สำหรับคนบ่มักก็ขมอยู่ดีพี่น้อง
อืม
พรุ่งนี้พี่มีก็จะได้กลับแล้วนะคะ
คม ใช่แล้วพี่น้องค่ะ
วันที่สามมีกลับวันที่
วันที่สามกลับเมื่อเช้ายังไม่ได้จองเที่ยวบินเลย ยังคิดอยู่เลยว่าจะนั่งรถทัวร์กลับหรือว่ายังไง เพราะว่า อยากเอาหอยกลับไงเขาไม่ให้ขึ้นเที่ยงน่ะ
หอยหอยนี่เหรอ
บอ
หอยพูนหอยหอม
โอ้หอยหอยเนี่ย
หอยหอหอยหอยขม เดี๋ยวหอยขมกลับอะดิแต่ทีนี้เขาก็บอก
เอาให้คมกลับบ้าน
เขาบอกให้ขึ้นเครื่องพี่น้อง ก็เลยจักว่าจังใด
น่าจะขึ้นได้อยู่
คันสินั่งรถก็ได้ปลาแดกมื้อนำ
แมนยังคิดอยู่เลย
ป้าแดกกับเพิ่นก็เอาขึ้นได้อยู่นะ
เขาไม่ให้เอาขึ้น
บ่ได้เครื่องหันเครื่องบินค่ะ
เขาตรวจสอบบ่
เขาตรวจสอบตั้งแต่นี้เลย
เขาตรวจเบิดแต่ว่าของทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
หน่อไม้หน่อไม้เอาเขาเอาไปได้อยู่บ่
แล้วเดี๋ยว
ได้อยู่
ได้อยู่บ่
น้ำใหม่เอาขึ้นได้ใช่บ่
หน่อไม้ให้เอาขึ้นได้แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เอาขึ้นบ่ได้
อืม คมคมคม
หอย คมอีตายกินแบบคือเซ้ยเลยอะ
แซ่บได้พี่นี่
อืม
แบบสำหรับคนเคยกินพี่น้องเอ้ย
แม่น ยังคมติดปากพี่เมย์อยู่เลย
คมติดปากติดคอเลยหวยอันนี้
แม่นแม่นค่ะพี่น้องค่ะ
มันสิคมแบบคมเด้อคมคือเครือข้างงอนี่
อืมแต่มันบ่แห้งเนาะ
เนาะ อืม
เผื่อเข้าหงอ
แต่เครืออิหยังอยู่เพชร
กรุงเทพเป็นเป็นน้ำเป็นน้ำเหมือนนี้
เขาเอิ้นอิหยังวะ
บอระเพ็ด
บอระเพ็ด
เออบอระเพ็ด
อ่า นั่นแหละ คม
อืม
แบบเดียวเลย แต่ว่ามันบ่คมแห้งเท่าอันนั้น
อืม
แต่สำหรับเมย์เมย์ว่าคมพี่น้อง มันคมเลย
คมอยู่เฮาก็คมอยู่แต่ว่าเนาะแซ่บ
แม่น เคยกิน
คมพอดี
ครั้งแรกในชีวิตเรากินเมื่อกี้อะออกออกเลยพี่น้องค่ะ
อืม
มันคมโพด
ปิ้งกินก่อน
เบิดและบ่
เบิดแล้วเด้เดือสุดท้ายนี่แหละกินให้มันเบิด
เบิดและบ่ เออ
ว่าซื้อมาให้พี่เมย์ลองซื่อๆดอก แล้วก็ได้ลองเลยเด้
ได้ลองแล้วพี่น้องค่ะ
ขมขมขม
คมโพดคมแฮได้นะเดี๋ยวมันจักหน่อยเลยลองให้พี่วันซิมดูได้เพื่อจะกินจะได้บ่กินคือบ่สู้ขึ้นบ่ใส่เกลือใส่พริก ใส่พริกโหยใส่น้ำปลาโหยใส่อะ
ที่จริงมันมีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี่เด้ลองกินได้บ่
อืม
บ่เข้ากัน
แม่นมันต้องแจ่วแจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดก
มักพริกมักพริก
บักพริก
ใส่แป้งนัว
ขั่ว ปลาแดกแล้วก็ใส่แป้งนัว
เลย
ใส่ผักหอม
แม่นบักนาว
นะ
แจ่วส้มหั้นนะ กินแล้วมันสิเข้ากัน
พี่เมฆก็ซิมบ่หะ
กินซิมไปแล้ว
จิ้มแน่แล้วหัก
นะฮะออก
มันคม
อืม ขมแห้ง
มันขม
คมแหมงอืม
แต่บ่ได้กินเนาะ
บ่
มันเป็นยาดี
ยาบ่เป็นยาบ่
บางทีเขาเอาไปเฮ็ดยาก็มีอยู่จักเนาะหอยอันนี้เนาะ
บ่แม่นนะว่าเข้าไปเฮ็ดยาจีนน่ะ
เนาะ
ยาบำรุงกำลังน่ะ
แม่นบ่ว่าก็แต่มันก็เบิดแต่ปานก็แต่มันแฮ่งเป็นราคาแล้วเนาะ
แม่นแล้ว เอ้า เมืองไทยบ่ซะมีเว้ย
เมืองไทยทางป่าเบิดมันก็เลยบ่มี
มันอยู่ตามป่ามันบ่
แม่นอยู่ตามภูเขาทางภูสูงๆจั่งซั้นเพิ่นมัก ภูต่ำภูสูงอยู่ป่า
อืม อยู่ตามป่า แต่คนไทยเพิ่นบ่กินกันดอกหวาเพราะว่าบ่เคยเห็น
แต่คนแถวภาคอีสานกิน
ถ้าเพิ่นอยู่แถวด่าน
เหรอ
เออ แถวอันนั้นชายแดนค่ะ แถวด่านที่ป่าหลายหลายหั้นบางคนเพิ่นก็กินนะ
บ่เคยกินเลยพ่อแม่บ่เคยพากินเคยกินแต่หอยเสือ
อืม
หอยหอม
ดีหอยขมหอยอันนั้นไปซะนั้น
หอยหอมเลยค่ะ
หอยหอยหอมบ่ค่อยมี
อืม
หอยหอมบ่มีดอกอยู่ไทย
แม่นหอยหอมบ่มีอยู่ไทยคันหอยหอมนี่อีแพงนะ
ไปอยู่อัน
อยู่ไทยอะ
แฮ่งอยู่เพชรบูรณ์แฮ่งบ่มีอากาศมันเย็น
อืม
อืมมีอิหยังซะมีอิหยังแหน่
หอย
มีแต่หอยขมนี่แหละ
อยู่เพชรบูรณ์น่ะมีอิหยังแบบว่า
มีคนสวยฉันไง
อ๋อ เป็นคนสวย
อืม
อาอยู่อยู่พู้นอยู่เพชรบูรณ์นี่ปลูกแต่กะหล่ำเนาะกับผักกาดบ่
มี กะหล่ำกะปลูกผักเบิดหั้นนะแต่ว่าของเพชรบูรณ์นี่ขึ้นชื่อก็คือมะขามหวาน
โอ้บักขามหวาน
อ๋อ
แม่นค่ะ
แม่น
มะขามหวาน
ขามหวานเพชรบูรณ์
แม่น เมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำหนาวนะ ศรีเทพเมืองเก่าเขาค้ออนุสรณ์นครพ่อมณฑาเมือง
อ๋อ อ๋อ
และมีคนสวยอย่างฉัน
อ๋อ
<laughs> ของดีเมืองเพชรบูรณ์กันนี่แหละบ๊อบบี้
อืม
เคยเห็นเขาเจ้า เขาเจ้าบ่ปลูกกาแฟเนาะ เมืองเมืองหนาวแต่ว่าบ่บ่ปลูกกาแฟเนาะ
ปุกกะเพปักกะเพคือมันยัง
กาแฟ
กาแฟ มี
อ๋อ
คันฝนเข้าควรอีปุก
อ๋อ
ปุกเอาไว้กิน
โอ้ ปลูกแต่ไว้กินเนาะ
แมนสาวเข้าอ่ะ
อ๋อ
แม่นสาวเข้า
บ่ได้ปลูกขายเนาะ
โอ้สสาวเข้าแถวบ้านเมกะเดวรวยตายเขาปลูกผักปลูกหยังขายอะ
อ๋อ
อืม
อือ
ได้ได้กว่ากาแฟเนาะ
เมเมบ่จักอะ แต่ว่าเพิ่นมีตังค์หมู่เมหั้นเนาะรวยจังก็
อ๋อ
เป็นสาวเข้าอะ
สาวข้าว
เออ เวลายามนะ เวลาเขาเกี่ยวข้าวเฮ็ดหยังเสร็จเขาก็อีลงมา แล้วเพิ่นก็อีมาซื้อทองไปเก็บไว้
อ๋อ
อืม
อืม ซื้อทองไปเก็บไว้
เขาปลูกข้าว ขาย
เขาปลูกเขาปลูก
ชาว ข้าวอิหยัง
ผักปลูกหยังอะนะวะเขาไร่นะเขาไร่ที่มันเป็นเม็ดๆนั่นนะวะ
อ๋อข้าวไร่ อ๋อ
บ๊อบบี้เธอกินจังเลยนะ
อ๋อ ฮะกินพวกไงบ้าง
กินโลดกินโลด
แซ่บ
อืม
อ่ำ
อืม
อืมอืม
กินโดดไปบ้านจ้ะอิ่มไหม
อืม
อืม
กินบ๊อบกินบ๊อบ
อืม
กินบ๊อบกินบ๊อบกินบ๊อบกินไปเลยปลาร้า
ว่าสิพาพี่เมย์ไปตลาดพี่น้อง แต่ว่าฝนก็ตกหน่อยหนึ่งแล้วก็ปีใหม่ก็เมื่อยแหน่ปีใหม่ลุกบ่ได้ปีใหม่เจ็บหัว
ฝนตกอืม พี่ใหม่บ่สบาย
ก็เลยบ่ได้ไป
พี่ใหม่เจ็บหัวจักหน่อย แต่ฝนมันก็ตกขึ้นนะเนาะคันไปก็ลุยฝนไปนะพี่น้อง
แบบ แม่น ตลาดมันก็ไกลพี่น้อง ถ้ามันไกลๆส่ำใดส่ำหนึ่งก็ไคแน่อยู่ดอก
แม่
ประมาณสิบแปดสิบห้ากิโล
ป๊าดก็ไก่เติบแล้วสิบห้ากิโลอะบ่
แม่นประมาณนั้น
อืม
ประมาณสิบห้ากิโล
แม่นไก่อยู่
ไกลแรงเพื่อสิขี่ซาเล้งอีกซาเล้งก็ช้าช้า
โอ้ยบ่ได้สายครับบ้าน
บ่
ปีเวียนแวนพุ่นบ่
อายุเกินม่วนได้กี่สองคน
ว่านี่โอ้บ๊อบ
อืม
ข้อยปูที่นอน
เออ
ข้อยปูบ่เป็น
เออ
เดือนน่ะบ่
เอ้ยเอามาใหม่หั่นอื้อคืนให้คนนั่นน่ะคนขายจั่ง
อืม
เออ
ซี้ก็ยังมาขาย
แล้วแต่บ่เป็น
เออ
เออ
อืม
แต่ปูเอาส่วนหนึ่งไปทางหนึ่งเอาส่วนหนึ่งไปทางหนึ่ง มันก็บ่ถึงกันบัดนี้
อืมอืม
เออ ปู่บ่เป็นแล้วก็โทษคนขาย โอ๊ย
กำลังสิแชตถ่ายรูปไว้อย่างนี้กำลังสิแชตไปหาดาสดา
เออ เออเออ
คือมาได้บัดนี้
พู้ดิไปเบิ่งใหม่ก็เฮ้ยคือออกเบิ่งใหม่ โอ้
เออ
มันมาหยุมอยู่พี่ ส่วนหนึ่งค่ะมันผ้าแพร่ไปหยุมอยู่ส่วนหนึ่งพู้
เออ
อืม
เฉพาะมันจังบ่ถึงกับปีนใหม่ปูใหม่โอ้
เกือบเนาะ
เกือบเด้
เกือบเด้เลยเกือบโดน
เกือบไปเกือบตรง
กำลังสิว่า
เขาด่า
ทาง
โอ้ดาสดานี่โอ้ยแนวนี้ดุนะสั่งของอยู่ดาสดาเพิ่นว่าความคิดว่า
กลับอ่ะ อืม เอ๊ะส่งลาซาด้าเขาก็มาส่งฮอตเมืองไทยเมืองลาวบ่
แม่นเราสั่งในแอปธนาคารเด้ แล้วเราก็ลงอันน่ะขนส่งลาวนี่แหละ
เออ เออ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 
ขนส่งลาวที่เขารับของจากไทยมาลาว
เออ เออ
เราก็เอาที่อยู่ตัวนั้นหั้นลง
เออ
ของเราก็มาฮอดพี่
อืม
ฝากของฝั่งไทยฝั่งไทยฝากของมาก็มีแต่แนวนั้นแหละ มันก็มาฮอด
อืม
สั่งของใน Lazada ก็คือกัน สั่งในแอปในหยังหั้นส่วนหลายเดี๋ยวนี้เขาเจ้ามีแต่สั่งของในแอปหั้นแหละพี่น้อง
แม่น
ในอินเทอร์เน็ต
ง่าย โอ้โอ้
อิหยัง
สะดวกสบาย
กี้
อยู่ลาวเราก็ขายของตามอินเทอร์เน็ตก็หลาย
แห้งแล้วบ่โตหะ หอมแล้วเนาะ
แม่บอก
แม่น
พี่บันพี่บันก็เปิดอันนี้เนาะรับแลกเงินเด้อพี่น้อง
เอา
แม่น
ค่ะ รับแลก
ผู้ใดอยาก
รับโอน
แลกก็
นั่งอยู่หั่นน่ะ
แชตมาหา
เออใช่
เออ
แลกเงิน
หอมแล้วบ่บัดนี้อาบน้ำซุมื้อเด้อ
แลกโอน เอาเด้อพี่น้องค่ะ พี่เมย์ก็ยำลาพาจ้าไปแล้วเด้อกับป๊อปปี้ค่ะ
จ้า
เมย์ให้พี่น้องทุกคนมีความสุขหลายๆเด้อคิดสิ่งใดก็คอยสมปรารถนาค่ะ
สดชื่นนะคะน้องสดชื่นบ่
พี่น้องค่ะ
จ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาติดตามเนาะพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้ อ
ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เมย์ให้สองคนผ่านไวๆแหน่เด้อสิผ่านแหน่เนาะพี่น้อง
แม่น แม่น
แมนสิพานแล้วค่ะ
ขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
แม่น บ๊ายบาย